สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านหม่ำแม่ตุ่มนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมร้านหม่ำแม่ตุ่ม ตรงถนนมิตรภาพนะคะ ขาลงกรุงเทพนะคะ ขาไปกรุงเทพค่ะ ค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ของถนนมิตรภาพ ขาไปกรุงเทพนะคะ ร้านหม่ำแม่ตุ่มจ้า ค่ะ ขายดีนะคะ มีลูกค้ามารอซื้อตลอดเลยนะคะ ค่ะ เห็นลูกค้ามาซื้อตลอด อร่อยมากๆ เลยนะคะ มีไหมคะ สวยนะคะ เจ้าของร้านนะคะ ชื่อว่าอย่างนะคะ
ชื่อปูค่ะ
ค่ะ คุณปูนะคะ
ค่ะ
โอเค คุณปู แล้วก็พี่ผู้ชายชื่ออะไรนะคะ
เขียวค่ะ
ค่ะ พี่เขียวแล้วก็คุณปูนะคะ ยินดีต้อนรับจ้า ค่ะ มีลูกค้านะคะ ลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆ เลยนะคะ เพราะว่าร้านสะอาดสะอ้านนะคะ แม่ค้าก็สวยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ หน้าแหล่ หน้าแหล่ก็บ่เป็นหยังค่ะ <laughs> เพราะว่าแดด มื้อนี้แดดนะคะ มื้อนี้แดดคักอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาแดดร่ม ลมตกแล้วนะคะ ตอนนี้คือเย็นสบายแล้วนะคะ ค่ะ มีรถแล่นผ่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สั่งไปแล้วนะคะ เหมาตู้เลยนะคะมื้อนี้ จักไม้บุ 20 กว่าไม้นะ แซ่บค่ะ ค่ะ นี่ย่างใหม่นะคะ นี่ย่างสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ อันนี้ก็ซื้อไปแล้วนะคะ เบิดแล้วนะคะ ในตู้นี่ค่ะ กำลังย่างใหม่อยู่นะคะ ค่ะ ใส่ถุง มีพริก มีเครื่องเคียง มีพริกกับกระเทียมนะคะ โอ้ อันนี้เขาก็เวฟให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าบ่ร้อนคือเวฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนดูซิ โอ้ น่ากินมากเลยนะ หอมนะคะ หอมคักแท้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ โอ้ยนะคะ แถมพริกกับกระเทียมให้นำเด้อ <laughs> มักหลายนะคะ ของเผ็ดกับของเคียงน่ะ ค่ะ ก็จะมีหม่ำขอใหญ่ขอน้อยนะคะ ไส้กรอกขอใหญ่ขอน้อยค่ะ โอ้ เต็มเลยค่ะ นะคะ น่ากินมากๆ นะคะ ซื้อเป็นของฝากของแถมค่ะ ผู้ใดฝากพี่ฝากน้องนะคะ เป็นตาแซ่บมากๆ เลยนะคะ ค่ะ แซ่บมากเลย มีน้ำดื่มน้ำสะอาด ให้บริการเลยนะคะ มีหม่ำ อันนี้หม่ำงัวแม่นบ่คะ หม่ำ โอ้ ส้มตอน โอ้ เขาเอิ้นว่าส้มตอนนะคะ นี่ค่ะ ส้มตอนค่ะ โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ เฮ็ดเองทั้งหมดเลยนะคะ ปลาร้าเนี่ยเฮ็ดเองบ่คะ โอ้ ปลาร้าเฮ็ดเองทั้งหมดเลยนะคะ เอาปลาร้านำเนี่ยค่ะ ปลาร้าสองปุกก็ได้ เอาครับผม โอ้ มีลูกชายน่ารักน่ารักเลยนะ ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อน้องอะไร สวัสดี
ชื่อน้องอะไรนะครับผม สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ สวัสดีครับ หล่อๆ
โอ้ นะคะ
แม่ร้อน
ลูกชายก็น่ารักมากเลยนะคะ จ้า
ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ
ตัวเล็ก โอเค ลูกชายก็น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ ของฝากเยอะเลยนะคะ แม่น ตอนนี้เขายืนห่างแล้วเนาะ
แม่นค่ะ เพราะนมบ้านคุณป้าอย่างเดียวเลย
เออ ค่ะ ใช่ไหมลูก เออ หนูกินนมอะไรนะ โอเมก้าใช่ไหม เออ โอเมก้า นั่นแหละ
ผอมลงผอมลงทุกวันเลย
ใช้กระดาษ ไม่ เพราะยืนห่างเลยเนาะ ค่ะ นี่มีหม่ำหมูหม่ำตับนะคะ ร้านหม่ำแม่ตุ่มค่ะ ติดถนนมิตรภาพนะคะ ผู้สัญจรผ่านไปผ่านมาจะสามารถ